สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ 19 เมษายน 2567 กับการอัปเดตข่าวสารการลงทุนนะคะ รวมถึงกลยุทธ์การลงทุนในกองทุนรวมกับ Fund Strategy in Focus โดยฝ่าย Strategic Wealth ของ UOB Kay Hian Fund ค่ะ ตลาดหุ้นสหรัฐนะคะ ก็ยังคงปิดปรับตัวผสมผสานโดย S&P 500 มีการปรับตัวลดลงมาประมาณ 0.2% ใกล้กับแนวรับที่เราประเมินไว้ที่ประมาณ 5,000 จุดนะคะ รวมถึง NASDAQ ค่ะที่ปรับตัวลดลงมาประมาณ 0.57% ซึ่ง หุ้นที่กลุ่มอุตสาหกรรมที่กดดันหุ้นนะคะ ก็คือกลุ่ม tech นั่นเองนะคะ ที่ปรับตัวลดลงมาประมาณ 0.89% ในขณะที่ Communication Service ค่ะ มีการปรับตัวบวกมากที่สุดอยู่ที่ประมาณ 0.65% และหากเรามาดู leading indicator นะคะ อย่าง AAII นะคะ Bull Bear ก็คือเป็น leading indicator ของรายย่อยนะคะ ก็จะพบว่าตอนนี้รายย่อยเนี่ยก็มองว่าน่าจะเป็นขาลงของตลาด ในขณะที่สถาบันค่ะ โดยใช้ NAAIM นะคะ indicator ก็มองว่าตอนนี้เป็น less bullish นั่นเองค่ะ ท่ามกลางแนวโน้มของโอกาสที่ตลาดจะพักฐานนะคะ ในขณะที่อีเวนต์สำคัญอย่างการประกาศผลประกอบการนะคะ ที่เชื่อว่าที่ตลาดตอนนี้ก็ยังเชื่อว่าจะมีกำไรมากถึง 10% นะคะ ก็ต้องมาดูว่าการตีความของตลาดเนี่ยเป็นอย่างไร ซึ่งดูเหมือนว่าการตีความของตลาดนะคะ ก็จะเป็นปัจจัยที่กดดันให้หุ้นปรับตัวลดลงมาด้วยนะคะ หลังจากที่ถ้อยแถลงของโพเวลค่ะ ที่มีแนวโน้มที่จะเป็น hawkish ที่มากขึ้นท่ามกลางเศรษฐกิจที่ยังขยายตัวได้ดี เงินเฟ้อเห็นการชะลอตัวลงมา แต่ว่าก็ยังมีความหนืดในไตรมาสหนึ่งที่ผ่านมาทำให้โอกาสในการปรับลดอัตราดอกเบี้ยครั้งแรกเนี่ยมีการเลื่อนออกไป รวมถึง earning ค่ะ ที่จะเห็นได้ชัดว่าผลประกอบการของบริษัทต่างๆนะคะ ถือว่าออกมาค่อนข้างดีค่ะ โดยยอดขายเนี่ยก็ beat estimate มาประมาณ 59.3% แล้วก็กำไรค่ะก็ beat estimate เช่นกันนะคะ ที่ประมาณ 75.9% แต่ว่าข่าวดีอาจจะไม่ได้เป็นข่าวดีสำหรับตลาดหุ้นในช่วงของ earning season นี้นะคะ เพราะว่าการตีความแล้วก็การตอบสนองของตลาดเนี่ยชี้ว่าเศรษฐกิจดี earning จึงออกมาดีทำให้โอกาสของการลดอัตราดอกเบี้ยครั้งแรกถูกเลื่อนออกไปค่ะ2 Big Cap ใหญ่นะคะของกลุ่มเทคนะคะที่มีการประกาศผลประกอบการเมื่อวานนี้ที่ออกมาทั้งกำไรแล้วก็ยอดขายเนี่ยออกมาดีทั้ง2บริษัทเลยนะคะ แต่ว่าราคาหุ้นเนี่ยมีการปรับตัวลงมาโดย TSMC ค่ะ หรือไต้หวัน Semiconductor นะคะ ที่ earning เนี่ยออกมาดีมาก มีกำไรสุทธิมากถึง 69,700 ล้านบาทนะล้านดอลลาร์นะคะ มากกว่าที่ตลาดประเมินไว้ แต่ก็ถูกปรับลดคาดการณ์การเติบโตในปีนี้เหลือประมาณ 10% นะคะ ก็เลยกดให้ราคาหุ้นมีการปรับตัวลดลงมารวมถึงตัวของ SOX ด้วยค่ะ Fidelity Semiconductor นะคะ ที่ปรับตัวลดลงมาครั้งที่ 6 นะคะ ใน 10 ครั้งทำให้มีการปรับฐานแล้ว 13% นะคะ จากจุดสูงสุดในต้นเดือนมีนาคม ส่วนทาง Netflix ค่ะ ก็บอกว่าผลประกอบการเนี่ย ถือว่าออกมามากกว่าที่ consensus ของตลาดถึง 2 เท่าเลยนะคะ โดยมีการเพิ่มสมาชิกเนี่ยมากกว่า 9.33 ล้านคนในไตรมาสหนึ่งที่ผ่านมาทำให้ทั้งยอดขายแล้วก็กำไรเนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมา แต่ growth ในอนาคตค่ะ ถูกกดดันนะคะ จากการที่ไม่ให้แชร์ password ก็เลยทำให้ valuation ของ forward earning เนี่ยที่เคย peak ประมาณ 53 เท่า ปัจจุบันเนี่ยเหลือประมาณที่ 35 เท่า แล้วก็ราคาหุ้นก็เลยมีการปรับตัวลดลงไปด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะสำหรับโอกาสในการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในปีนี้ยังคงมีอยู่นะคะที่ประมาณ 46.7% สำหรับการลดอัตราดอกเบี้ยที่ 1-2 ครั้งที่ตลาด price in แล้วนะคะ โดยหลายธนาคารใหญ่ค่ะ ในสหรัฐก็เริ่มมีการเปลี่ยน consensus นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Bank of America ที่ตอนนี้บอกว่าค่อนข้าง hawkish นะคะ มองว่าเฟดค่ะจะเลื่อนลดอัตราดอกเบี้ยครั้งแรกเนี่ยในเดือนธันวาคม ในขณะที่ Wells Fargo แล้วก็ UBS ค่ะ เลื่อนจากมิถุนายนเป็นกันยายน ส่วนทาง Goldman Sachs ค่ะ มองว่าน่าจะเป็นเดือนกรกฎาคม ท่ามกลาง Citigroup ค่ะ ที่เขามองว่ายังไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ โดยยังเชื่อว่าเฟดค่ะจะลดอัตราดอกเบี้ยครั้งแรกในเดือนมิถุนายนนี้ เนื่องด้วยเหตุผลก็คือ progress ในส่วนของเงินเฟ้อค่ะ เป็นหลักฐานที่เพียงพอที่จะทำให้เฟดจำเป็นต้องลดอัตราดอกเบี้ยในเดือนมิถุนายนนี้ แม้ว่าไตรมาสหนึ่งที่ผ่านมาค่ะ จะเห็นว่าเงินเฟ้อมีการเร่งตัวขึ้นมาเล็กน้อย การใช้จ่ายยังคงขยายตัวได้ดีนะคะ แต่ว่า element ของเงินเฟ้อค่ะ จะยังคงชี้ถึงการชะลอตัวออกมาอยู่นะคะ แม้จะมีความหนืดบ้างในเรื่องของเงินเฟ้อภาคบริการรวมถึงเงินเฟ้อในส่วนของราคาสินค้าเนี่ยที่เขาก็เชื่อว่าจะเห็นการชะลอตัวลงมาจากนี้ ซึ่งอาจจะไม่ใช่แค่สหรัฐนะคะ แต่จะเป็นเรื่องของเงินเฟ้อทั่วโลกด้วยทำให้ข้อสรุปของทาง Citigroup ค่ะ จาก Outlook ของเขาเนี่ยเขาก็มีการ survey ในส่วนของภาคแรงงาน ก็เริ่มเห็นสัญญาณการชะลอตัวลงมาบ้าง รวมถึง lower income consumer นะคะ ที่ต่อจากนี้เนี่ยจะเห็นการชะลอตัวลงมา จึงเป็นเหตุผลที่เชื่อได้ว่าเฟดจะลดอัตราดอกเบี้ยนะครั้งแรกในเดือนมิถุนายนค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ consensus ส่วนใหญ่ตอนนี้ก็มองว่าเฟดอาจจะคงอัตราดอกเบี้ยนะคะในเดือนมิถุนายน โดยมีเพียง 16%เท่านั้นนะคะ ที่เชื่อว่าจะลดครั้งแรกในเดือนมิถุนายน ส่วนน้ำหนักตอนนี้ก็ให้ไปกับการลดดอกเบี้ยที่ 1-2 ครั้งนะคะ ครั้งแรกโดยจะเริ่มขึ้นในเดือนกันยายน ซึ่งประเด็นนี้ค่ะ ก็เป็นเหตุผลที่ทำให้bond yield ค่ะมีการเร่งตัวขึ้นทั้ง 10 ปีแล้วก็ 2 ปีโดย 10 ปีนะคะ ตอนนี้ก็เมื่อวานนี้เร่งขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ 4.63%ส่วน 2 ปีค่ะ กลับมาแตะใกล้ๆ 5%อีกครั้ง หลังจากที่ตัวเลข Initial Jobless Claim นะคะ ออกมาลดลงมาที่ 212K นะคะ จาก 215K ก็สะท้อนเรื่องของภาคแรงงานที่ยังคงแข็งแกร่งท่ามกลาง existing home sale ค่ะ ที่เริ่มเห็นสัญญาณการหดตัวนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือ US Leading Index นะคะ ที่หดตัวจากการขยายตัวที่ 0.2 มาที่ลบ 0.3%โดย indicator นี้ค่ะ เป็นตัวชี้ถึงเศรษฐกิจชั้นนำนะคะว่าตอนนี้เนี่ยจุดสูงสุดแล้วก็จุดต่ำสุดในวงจรธุรกิจเนี่ยเป็นเท่าไหร่ โดยเป็นค่าเฉลี่ยที่ถือว่าน่าเชื่อถือนะคะสำหรับบริษัททั้งหลายหรือองค์กรทั้งหลายในสหรัฐ นั่นก็สะท้อนได้ว่าหลายบริษัทค่ะยังคงเห็นการหดตัวนะคะท่ามกลางเศรษฐกิจภาพรวมของสหรัฐที่ขยายตัวอยู่ ซึ่งจากตัวเลขที่ผ่านมาในอดีตค่ะ ในเดือนตุลาคมถึงธันวาคมเนี่ยจะเห็นตัวเลขมีการหดตัวลงตลาดหุ้นก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมา นั่นเท่ากับว่าตอนนี้ค่ะ เห็นการหดตัวลงมานะคะ ก็อาจจะเป็นโอกาสสำหรับการปรับตัวเพิ่มขึ้นของตลาดหุ้นได้นะคะ เราจึงแนะนำนั่นจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้เรายังคงแนะนำสำหรับการ buy on dip อยู่นั่นเองค่ะ และอีกเหตุผลนะคะที่ทำให้ตลาดเชื่อว่าปีนี้ค่ะจะยังคงต้องลดอัตราดอกเบี้ยนะคะก็คือ balance sheet ของเฟดนั่นเองนะคะที่เมื่อวานนี้ก็มีการ release ออกมาว่าเฟดมีการดึงสภาพคล่องนะคะออกกว่า 433,000 ล้าน หรือลดลงประมาณ 17% ใน 1 ปีที่ผ่านมาถือว่าค่อนข้างเยอะนะคะซึ่งเม็ดเงินตรงนี้เนี่ยหายไปค่อนข้างมาก ดังนั้นค่ะ liquidity ที่หายไปเนี่ยจะสะท้อนถึงสภาพคล่องในระบบการเงินที่หายไปด้วย แล้วก็เป็นเหตุผลที่ทำให้เชื่อว่าเฟดค่ะจำเป็นที่จะต้องลดอัตราดอกเบี้ยในปีนี้นะคะ แล้วก็อาจจะหยุดการทำ QT ก็ได้นะคะ ซึ่งจาก consensus ที่เราเคยแนะนำไปนะคะ อัปเดตไปนะคะ ก็คือ ตอนนี้เนี่ย consensus ของนักวิเคราะห์ก็มองว่าน่าจะเฟดน่าจะหยุดการทำ QT นะคะ หรือดึงสภาพคล่องออกเพื่อพยุงเศรษฐกิจน่าจะเป็นช่วงในเดือนกรกฎาคม และประเด็นนี้ค่ะถือว่ามีนัยสำคัญต่อเรื่องของสภาพคล่องหรือว่าปริมาณเงินนั่นเองนะคะ ซึ่งจะต้องติดตามกันต่อไปด้วยค่ะ ค่าเงินดอลลาร์ค่ะมีการแข็งค่าเล็กน้อยมาที่ 106 นะคะ ก็ในทิศทางเดียวกับ bond yield ที่เร่งขึ้นเล็กน้อยค่ะ ในขณะที่ทองคำค่ะ ก็ยังคงเร่งตัวอยู่นะคะ ประมาณ 2,394 เหรียญต่อทรอยออนซ์หลังจากที่จีนแล้วก็รัสเซียค่ะ ยังคงซื้อทองคำเพิ่มนะคะ แล้วก็มีการขาย US Treasury นะคะ ที่เป็นเงินสำรองระหว่างประเทศออกไป โดยการสวิชค่ะจาก US Treasury มาเป็นทองคำค่ะ ก็เลยมีผลทำให้ bond yield ของอเมริกาก็เร่งตัวขึ้นมาด้วยนะคะ ส่วนหนึ่ง ในขณะที่ราคาทองคำก็ยังคงเร่งตัวต่อไปนะคะ โดยจีนค่ะ ตอนนี้ถือ US Treasury เนี่ยต่ำสุดในรอบ 15 ปี แต่อย่างไรก็ตามนะคะ upside ของทองคำตอนนี้ว่าเชื่อว่าอาจจะมีอีกไม่มากนะคะ ดังนั้นค่ะการเข้าลงทุนในทองคำตอนนี้อาจจะต้องใช้ความระมัดระวัง โดยอาจจะดูจาก indicator หลักๆ ก็คือ Dollar Index ก็ได้ค่ะ ราคาน้ำมันค่ะมีการลดลงมาเล็กน้อยนะคะ WTI ยืนที่ 82 เหรียญ Brent ยืนที่ 86 เหรียญ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปค่ะ เมื่อวานนี้ปรับตัวเพิ่มขึ้นเล็กน้อย โดยโอกาสที่ ECB ค่ะ จะมีการลดอัตราดอกเบี้ยปีนี้ค่ะ ก็อาจจะเกิดขึ้นในเดือนมิถุนายน มีน้ำหนักมากถึง 81%โดย consensus ค่ะเขาก็มองว่าอาจจะมีการเห็นการปรับลดดอกเบี้ยได้ถึง 3 ครั้งนะคะ เช่นเดียวกับ BOE ก็สอดคล้องกับที่อัปเดตไปเมื่อวานนี้นะคะ แต่ก็อย่าลืมพิจารณาเรื่องของ spread ของค่าเงินด้วยค่ะ ตลาดหุ้นเอเชียส่วนมากค่ะ ยืนในแดนบวกนะคะ เมื่อวานนี้ โดยเช้านี้ค่ะ อาจจะมีการปรับตัวผสมผสานจากดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้นมาเล็กน้อยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามและกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ